ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งเช่นเคยครับกับเพชรบอนไซไม้จิ๋ว เราก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ ช่วงวันหยุด ติดธุระ วันนี้ก็ได้กลับมาเจอ ท่านผู้ชมเพื่อนๆที่ชื่นชอบ งานบอนไซ ต้นเพมหน้าไม้จิ๋วๆกันนะครับ วันนี้ ผมก็จะ มาอัปเดตต้นเพมหน้าก่อนหน้านั้น คือที่ผมสร้างกิ่งหนึ่งนั้นมันก็ได้ทิ้งกิ่งไปแล้วผมก็ ให้ เขาแตกตาใหม่ขึ้นมา ตัดทด แล้วก็ปล่อยให้เขาโต คือกิ่งนี้ที่ที่ผมสร้างเป็นกิ่งหนึ่ง ตอนนี้มันก็ โตได้ขนาดแล้วผมก็จะได้ทำการตัดทดเพื่อจะ สร้างรายละเอียดต่อไปนะครับ ซึ่งมันก็จะมีตากิ่งที่ ที่เตรียมไว้ที่ให้เราต้องการที่จะทำกิ่งแขนง ผมก็จะ ทำการตัดทดออกไปเลยนะครับ ก็จะมีเหลือตากิ่งอยู่ฝั่งนี้ เพื่อจะสร้างเป็น กิ่งแขนงกิ่งย่อยแล้วก็อีกฝั่งฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันที่เขารอ แตกตรงนี้ผมก็ไต่ตัดเผื่อไว้ ยังตัดไม่ชิดตรงตากิ่งเท่าไหร่เพราะว่าถ้าตัดชิดตากิ่งแล้ว มันจะ ทำให้ตรงตรงหัวแผลที่เราตัด มันจะแห้งแล้วก็จะทำให้ตากิ่งตรงนี้ แตกยากถ้าเกิดว่าตรง ตากิ่งตรงนี้ที่ ถ้าเขาไม่แตกออกตามที่ตั้งใจไว้ผมก็เผื่อมี ตากิ่งเล็กๆมีกิ่งเล็กตรงนี้ แตกไว้รออยู่แล้วถ้าว่าตรงนี้ไม่สามารถที่จะสร้างเป็นกิ่งแขนงกิ่งย่อยได้ผมก็จะ ทำเป็น ตากิ่งตรงนี้สร้าง กิ่งใหม่แล้วก็ให้เขาโตขึ้นมาแล้วก็คอยตัดทดอีกทีหนึ่งว่า ตรงกิ่งไหนที่จะสามารถ สร้างรายละเอียดได้ ครับการที่ สร้างบอนไซเราก็ คอยตัดแต่ง แล้วก็คอยดูกิ่งที่เราต้องการถ้ากิ่งไหนมันไม่ ได้ตามสเปคตามที่จังหวะที่เราจะสร้างกิ่งแขนงเราก็ คอยตัดทด อยู่เรื่อยๆแล้วก็ กิ่งไหนที่มันไม่ถูกใจเราเราก็ตัดทิ้งแล้วก็สร้างใหม่ครับ สำหรับกิ่งหนึ่ง ตรงตรงกิ่งเนี้ย เขาจะงอกออกมาให้ ตรงตามที่ตั้งใจไว้เพราะว่า กิ่งหนึ่งกิ่งแขนง แขนงแรกต้องอยู่ด้านหลัง เพื่อจะ ไม่บังหน้าไม้เวลาเขา เป็นพุ่มเต็มมาแล้ว มันจะไม่ไม่ไม่บังหน้าไม้เวลาเรามองเข้าไปมันก็จะได้เห็น กิ่งรายละเอียด นะครับ สำหรับต้นนี้ก็จะเป็น เป็นหน้าทรงสูงสักนิดนึงเพราะว่า โครงสร้างเขาได้วางไว้สูงตอนแรก วางไว้สูงอยู่แล้วนะครับพอ ตอนแรกมันก็ใกล้จะจบแล้วตรงตรงกิ่งหนึ่ง ตรงนี้ก็สร้างรายละเอียดไปได้เยอะแล้วแต่พอดี ไม่รู้อะไรมาเจาะเหมือนกันนะ มันก็ทำให้กิ่งตรงนี้ทิ้งไปผมก็เลยได้รอแล้วก็ต้องรอสร้างกิ่งแขนงตรงนี้ใหม่ ก็จะมี กิ่งหนึ่งกิ่งสอง แล้วก็มีกิ่งหลังแล้วก็สร้างตรงเป็นกิ่งหน้าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น กิ่งยอดที่จะสร้างเป็นทรงพุ่มด้านบนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้ตัดทดตรงช่วง กิ่งด้านบนไว้เพื่อว่า รอสร้าง ตรงกิ่งหนึ่งเพราะว่า ถ้าเราไม่ตัดทดข้างบนแล้ว ก็ ต้นไม้ก็จะดึง สารอาหารขึ้นมาเลี้ยงข้างบนเยอะ แล้วข้างล่างเขาก็จะ แย่งกันนะครับแย่งอาหารกันก็จะทำให้ ตรงไหนที่กิ่งไม่เยอะมันก็จะโตช้าเราก็คอยเบรกไว้ข้างบนแล้วก็ตัดทด ครับหลังจากที่เราทำการตัดทดไปแล้วเราก็จะ ได้ คัดกิ่งตรงที่เป็นกิ่งแขนง ก็เป็น เป็นซ้ายขวาแล้วก็เราก็จะกิ่งที่มีออกมายาวอยู่แล้วเราก็จะทำให้ กิ่งนี้ชูขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่า จะได้เขาจะได้โดนแสงแดดเยอะๆแล้วก็จะได้ นำมาปรุงอาหารแล้วก็จะทำช่วยให้ ตรงกิ่งข้างล่างเนี่ยโตเร็วขึ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ในการทับ ทัด สำหรับคลิปนี้ผมก็ ทำการตัดทดไว้ แล้วก็จะมาคอยดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่า กิ่งเขาจะ ออกมาตามที่เราต้องการ ที่จะให้เขาออกมาหรือไม่หรือยังไง เราก็มาคอยดูอีกทีนะครับคลิปต่อไปผมก็ฝาก ท่านผู้ชมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อ จะได้รับชม คลิปต่อไปที่ผมได้นำเสนอมาก่อนใครนะครับ ครับสำหรับสำหรับวันนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ